วันนี้เราพาทุกคนมาดูการขายขนมขายส่งนะคะ อยู่ที่ วัดประดู่ พุทธมณฑลสาย1ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ ที่นี้ลังเท่าไหร่อะคะ
อันนี้200ครับ
อันนี้มันอยู่ได้กี่วันอะคะ
ก็ได้เป็นอาทิตย์อะ
อ๋อ
ถ้าถุงไม่ขาดได้อยู่
เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในเราก็จะเห็นกองขนมใหญ่มหึมาเลยค่ะ แต่ละร้านและพื้นที่เขากว้างมาก ซึ่งตั้งอยู่ในวัดประดู่ พุทธมณฑลสาย1 ที่นี่เขาจะเปิดช่วงเวลา 1:50 ปิดเวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเราจะมาเราก็มารอได้ค่ะ เขาจะเปิดช่วง 19:50 น.ค่ะ แล้วก็มาเลือกขนมค่ะ ขนมเขามีทั้งสดและแห้งนะคะ ซึ่งบางอย่างก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของขนมชั้น ถ้าเกิดใครสนใจมองหาอาชีพเสริมหรือต้องการเปลี่ยนอาชีพ นี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ รับไปขายได้ เขาขายส่งตั้งแต่ 1 ลังขึ้นไปค่ะ เราสามารถเลือกได้ทุกร้านทุกจุดเลยนะคะ เดินดูก่อน นี่ค่ะ เมื่อเราเข้ามาเราก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ กับกองขนม นี่ค่ะ ขนมมีมากมายจริงๆ นี่ ตรงนี้เป็น กองขนมถั่วตัดนะคะ นี่ก็จะมีลูกค้าเขาจองไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่า สอบถามเจ้าหน้าที่ว่าถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะเอาสินค้ามาลงขายก็ติดต่อได้นะคะ เขาก็ยังมีที่ว่างอยู่ค่ะ ในมุมต่างๆก็จะมีเจ้าที่ รอเข็นของให้เรานะคะ เสื้อกั๊กสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ รถเข็น ก็จะมีส่วนใหญ่เขา มารับไปขายนะคะ ที่สอบถามอยู่รายหนึ่งเขามาจากเชียงใหม่ค่ะ รับขึ้นไปเชียงใหม่ ซึ่งเป็นคันรถ6ล้อเหมือนกัน รับจำนวนหลายๆอย่างรวมๆกันขึ้นไปค่ะ ร้านนี้ขนมปังหน้าสังขยาแล้วก็หลายๆอย่าง พอเปิดรถปุ๊บ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมายืนรอเจ้านี้นะคะ แล้วเขาก็จะยกเลือกมาตั้งๆแยกไว้เนี่ยค่ะ สนุกค่ะ มองแล้วน่าสนุกสำหรับ ตลาดค้าส่งขนมค่ะ วันนี้เรามาถ่ายเพื่อให้เป็นช่องทางของการทำมาหากินสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ค่ะ เราก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ โอกาสหน้าช่องD Nutcha จะไปหา ช่องทางทำมาหากินมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ที่เป็นสาหร่าย
มันเป็นโซนมันเป็นโซน
เหรอ
15 20 20การซื้อกิน20 บาท มาวาง บางคนก็หยิบแค่สอง